สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Toy Rider นะครับ ซึ่งจะเป็นเกมเกี่ยวกับว่าให้เราบังคับรถของเล่นนะครับเพื่อนๆในการแข่งกันนะครับ กับคู่แข่งนะครับ มีทั้งหมด 4 คันนะครับเพื่อนๆ รวมเราด้วยก็คือ 4 คันนี่แหละครับ ก็เกมนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในลักษณะของการออกแบบเลเวลนะครับ ออกแบบ ตัวโมเดล ไม่ว่าจะเป็นโมเดลรถ โมเดลของอุปกรณ์เครื่องมือหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ รูปกล่อง รูปชาม รูปอะไรอย่างเงี้ยครับ รูปขวดมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ พวกอะไรอย่างเงี้ยครับทำออกมาได้ดีมากนะครับ เพื่อนๆน่ารักมากเลย แล้วก็นี้นะครับที่ผมชอบอีกก็คือ รถนะครับ มีเยอะมากเพื่อนๆ รถมีเยอะมากเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ Phantom Invisible Car รถที่มองไม่เห็นนะครับ ก็คือรถพรางตัวนะครับ นี่ Phantom นะเพื่อนๆ นี่รถของเล่นนะครับ Toy Car Coco Car นะครับ นี่ Handmade เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห มีเยอะมากนะครับ Limo ก็มีเพื่อนๆสุดๆเลยอะ่ะ แล้วก็นี่เป็นรถนะครับ รถไม้นะครับ Mustang นี่แท็กเตอร์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่เป็นเครื่องบินไม้นะครับ นี่เครื่องบินของเล่นของจริงนะครับเพื่อนๆ P1 47 นะครับ อันนี้ สวยมากนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้แล้ว ถ้าขึ้นคำว่า select นี่คือซื้อแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ Air Action นะครับ โอ้โห Military 101 มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะเพื่อน 007 นะครับ เฮลิคอปเตอร์ 007 นี่เฮลิคอปเตอร์ CB นะครับ ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้ นี่ที่ผมชอบที่สุดเลย ก็คือรถจอห์นวิก <laughs> มีรถจอห์นวิกนะเพื่อนๆ อันนี้รถ Phantom นี่ผมก็ซื้อแล้วนะครับ รถสุดยอดมาก นี่จอห์นวิกสวยมากนะครับ รถคันนี้ผมชอบจริง แล้วก็ยังมีรถ Red Bus ด้วยนะครับ โอ้โห นี่มันพุ่งพวยพวยพุ่งพวยพุ่งพุ่งพวยอะไรเนี่ย โอ้ ควันเหรอ Destructor นะครับเพื่อนๆ เครื่องแรงหรือเปล่า ไม่แรงนะครับ speed เท่าของจอห์นวิกไม่ได้ นี่จอห์นวิก speed แบบเกือบจะเต็มประหลอดเลยครับเพื่อนเห็นไหมครับ อันนี้ไม่เต็มนะครับ แต่ทำไมควันมันแรงมากเพื่อนๆดูดิครับ สวยมาก นี่ Super Limo นะเพื่อนๆนี่ Ice Cream Van นะครับเพื่อนๆ โอ้โห speed นี่เกือบจะเต็มหลอดเหมือนเท่ารถจอห์นวิกเลยอ่ะ สุดยอด นี่ Roller Max นะครับ อันนี้เป็น Gas Tank นะเพื่อนๆ โอ้โห Gas Tank Red นะครับ โอ้โห ส่วนนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ รถคันนี้สวย เป็น Big Black นะครับ Gas Tanker นี่ Ambassador โห Night Link นะครับ อันนี้ซื้อไปแล้วนะครับ เป็นรถ Formula One เพื่อนๆ สุดยอดเลย มีหลายแบบมากนะครับ ผมบอกไว้ Barbarian โห นี่ดากอนอยอเวนเจอร์โอ้โหหนาม สุดยอดจริงๆผมชอบนะครับ มันออกแบบโมเดลได้ดีมากนะครับเกมนี้ โอ้โห Plymouth Rock แล้วดูข้างหลังมันเป็นไอ้นั่นด้วยนะครับ มีปืนติดด้วยแล้วแถม ยังมีไนตัสด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหป้อมปืนติดอยู่หน้ารถนะครับ แต่ไม่รู้ยิงได้จริงเปล่า หรือเป็นแค่ของเล่นแต่งๆเฉยๆนะครับ นี่ Peacemaker นะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ Mad Max นะครับ Mad Max V8 ว้าว Road Killer นี่ทำให้ผมนึกถึงเป็นในหนังนะครับ หนัง Red Dead นะเพื่อนๆ โอ้โห รถสุดๆเลย รถตำรวจก็มีนะครับ นี่สุดๆเลย FBI ก็มี FBI Van นี่ Garbage นะครับ รถเก็บขยะ โอเค ผมขอเลือกรถจอห์นวิกนะครับ เพื่อนๆดูรถมันดิ มีประมาณ 50 แบบได้นะเพื่อนๆเยอะมาก ผมถึงบอกว่าผมชอบมากนะครับ เกมนี้แบบมันดีนะครับเพื่อนๆ ผมว่าโอเคมากเลยนี่ select แล้วนะครับ เนี่ยครับ นี่ตรงนี้เป็น power นะครับ ก็คือสิ่งที่เราสามารถจะเอามาใช้เล่นในเกมได้นะครับ มันเหมือนเป็นพลังพิเศษนะครับเพื่อนๆ อันนี้ยิงลูกระเบิดใส่ อันนี้ก็ทำให้ศัตรูมันแช่แข็งนะครับ ส่วนนี้ในตัดก็คือเพิ่มความเร็วให้กับรถ อันนี้ทำให้คู่ต่อสู้เรา slow down ก็คือวิ่งช้าลงนะครับ อันนี้แปลงร่างเป็นกระทิงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะนึกภาพไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับ แปลงร่างเป็นกระทิงเห็นไหมครับ วิ่งไล่ขวิดรถคู่ต่อสู้หมดเลย <laughs> อันนี้แปลงร่างเป็นม้า เป็นม้านะครับเพื่อนๆ นี่แปลงร่างเป็นม้าแล้ววิ่งเร็วมาก เห็นไหมครับ อันนี้แท้งนะครับ คือรถถัง แปลงร่างเป็นรถถังแล้วก็ยิงใส่เพื่อนเฉยเลย โอ้โห ดูยิงตุ้มตุ้มตุ้มเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ผมชอบที่สุดก็คือคอจอห์นวิกอะครับ เรียกจอห์นวิกมาช่วยเราได้ด้วยอะเพื่อนๆ เนี่ยครับรถจอห์นวิกสีขาวเหมือนที่ผมซื้อเมื่อกี้ครับที่ผมให้ดู มันจะวิ่งมานำหน้าเราแล้วมันก็ยิงระเบิดใส่คู่ต่อสู้เราจนหมดเลยนะครับ อยู่ได้ 90 วินะครับ การที่เพื่อนๆอัปเกรดเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆอัปเกรดก็มันก็จะได้เรื่อยๆนะครับ นี่จอห์นวิกนะครับ ก็คือจำนวนวิเห็นไหมอันนี้คือ 90 วินี่คือสูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถอัปเกรดได้ถึงนี้ก็คือมันจะอยู่ได้นานนะครับ เพื่อนๆอยู่ได้ประมาณนาทีหนึ่งกับอีก 30 วินะครับ แล้วก็นี้อัปเกรดก็คือเรียกเด็กมานะครับ เด็กก็จะทำการจับเนี่ยครับ จับรถคู่แข่งเราถือว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> วิชามารนะครับ วิชามารเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมครับเขาจับเด็กไว้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆ เรามาเลือกเลเวลกันเลย เนี่ยครับ select level นะครับ ตอนนี้ก็ผมเล่นมาจนถึง เลเวลที่ 13 แล้วนะครับ ส่วนเลเวลปีกย่อยนี่ยังไม่ได้เล่นนะครับ เนี่ยครับเลเวลปีกย่อยที่ว่าได้ gem ได้เหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมเล่นเลเวลหลักก่อน นี่เลเวล 13 เริ่มเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่ select car ผม select ไปแล้วนะครับ ก็คือเอารถจอห์นวิกนะครับ เริ่มเลย ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าสนามมันเป็นยังไงนะ เพราะไม่เคยเข้าโอ้ มาดูกันนะครับ นี่สนามนี้ไม่เคยแข่งเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดหรือเปล่า โอ้โห ดูมันพยายามเบียดกัน เบียด ผมได้ระเบิดมาไอ้ หลบไป เอาไป นี่แหละ กระเด้งทั้งคู่เลยอ่ะ ผมใช้วิชามารยิงใส่เพื่อนเขานะครับ ระเบิด นี่ผมมี ด้านขวามือเพื่อนๆเห็นไหมครับกลางจอเห็นไหมครับ ใครกดระเบิดใครกดเรียกตำรวจมา โอ้โหลำไยเลย <laughs> รถตำรวจนะครับ เห็นไหมครับ โหรถนั้นนำหน้าผมไปอย่างเดียวเลยอะ โหไม่กล้าเข้าใกล้รถตำรวจเลยนะครับ ถ้าเกิดโดนตำรวจจับนี่คือจะโดนฟรีซรถไว้เลยอะ เดี๋ยวผมใช้วิชามารกับคันนี้ก่อน ฟรีซมัน ฟรีซมัน นี่แหละ แช่แข็งมันนะครับ ไม่ให้มันนำเราเห็นไหมครับ เรานำแล้ว <laughs> วิชามารนะครับเพื่อนๆ ต้องใช้วิชามารนิดนึง นี่ 1/4 เห็นไหมครับ มุมซ้ายบนนะครับเพื่อนๆ ก็คือเรานำอยู่นะครับ มันมีทั้งหมด4คันแต่เรานำอยู่ถึงแล้วเส้นชัย เย้1นาที19วินะครับแต่ที่2ได้เท่าไหร่ โอ้โหที่2ช้าเลยอะ ได้3ดาวนะครับ ที่2ช้านะครับ ผมก็เลยไม่รอละ โอเค ต่อไปเลยนะครับ เป็นเลเวลที่14 เริ่มเลย ผมเอารถจอห์นวิกเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เป็นรถซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับ 2 คันเลยอะกับเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่ง เฮลิคอปเตอร์นี้ถ้าเราซื้อมานี่เราวิ่งสูงเราบินสูงไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เอาแล้ว โหดูมันนำดิ มันร้ายอ่ะ ต้องนำมันให้ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะความเร็วของเรานี้มันมีผลนะครับรถเวลาเราเลือกนี้เพื่อนๆต้องเลือกให้ดีนะครับ หรือจะเอาฮอมาก็ได้นะ แต่ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นนะครับ ถ้าเอาฮอมา เอาซิเอาซิเฮลิคอปเตอร์นี้เดี๋ยวผมใช้ระเบิดยิงใส่มัน ดูดิว่ายิงได้ไหม เพราะว่ารู้สึกมันนำผมไปเยอะนะครับ ได้นี่แน่ล่วงซะเพื่อน นั่นแหละไป นายเป็นเฮลิคอปเตอร์ นายร้ายอ่ะ นายขี้โกงอ่ะ เราขอโกงมันบ้างนะ นี่ครับอันนี้เส้นชัยนะครับเดี๋ยวอีกรอบเดียวนะครับเพื่อนอันนี้รอบที่3แล้วนะครับ มุมขวาบนนะครับเพื่อนๆจะเป็นจำนวนรอบนะครับ3/3ก็แสดงว่าเราวิ่งมารอบนี้รอบที่3แล้วนะครับมีทั้งหมด3รอบ ส่วน ทางมุมซ้ายบนนะครับมันจะเป็น1/4ก็คือหมายเลข1นะครับก็คือเรานะครับเรานำอยู่ มีทั้งหมด4คันนะครับเรานำอยู่หมายเลข1นั่นแหละอีกนิดเดียวถึงแล้วนะครับเส้นชัยเย้ กี่นาที1นาที30วินะครับ นี่ที่2ห่างกับผมแค่2นาทีกว่าเอ้า ไม่ใช่เป็นฮอแฮะ แต่เป็นรถซุปเปอร์คาร์แทนนะครับที่เข้าที่2เดี๋ยวต่อเลยนะครับ นี่ อันนี้อีกเลเวลหนึ่งนะเพื่อนๆ ไม่ใช่สนามเดิมนะครับ โอ้ยโอ้โหไอ้เจ้านี่ มันร้ายจริงๆเลยอะไรของมันเนี่ย เอาซิเอาซิเอาซิ นี่เรามีพลังพิเศษเป็นม้านี่ ม้านะครับวิ่งเร็วนะเพื่อนๆเลี้ยวให้ดีแล้วกัน แต่รถจอห์นวิกก็ล้อหนึบนะครับหนึบหนึบอยู่ก็คือเกาะถนนเกาะถนนใช้ได้เลยนะครับ ไม่หลุดไม่ลื่นไม่ถลายนะครับ นี่อันนี้คือเส้นชัยแล้วนะครับ นี่อันนี้เข้ารอบที่2แล้วนะเพื่อนๆ อย่างที่บอกว่ามุมขวาบนนี้คือบอก จำนวนนะครับ จำนวนของ จำนวนรอบตอนนี้เข้ารอบที่2แล้วนะครับ2/3มีทั้งหมด3รอบ ส่วนตอนนี้มุมซ้ายบนตอนนี้เรายังนำอยู่นะครับ1ก็คือหมายเลข1เรานำอยู่นะครับมีทั้งหมด4คันนะครับเพื่อนๆนี่ นำเรื่อยๆเลยอีกนิดเดียวนะครับอีกรอบเดียวเข้าแลบที่3แล้วครับเพื่อนๆนี่เส้นชัยอยู่นี่นะครับ จะแปลงร่างเป็นม้าก็ได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมแปลงให้ดู เนี่ยครับเดี๋ยวแปลงให้ดูแป๊บโอเคเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับม้าวิ่งเร็วมากเอานี่เป็นไอเทมเด็กนะครับ เด็กเพื่อนๆนี่มันจะวิ่งได้ประมาณของผมอัพมันเต็มที่แล้วนะครับ90วินะเพื่อนๆก็คือ1นาที60วินะครับ วิ่งเร็วมากเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับวิ่งเร็วจริงๆถึงแล้วนะครับเส้นชัย นี่ควบม้าเลย1นาที39วินะครับ ไหนที่2ที่2ที่2โอเคที่2นิกกี้นะครับเข้ามาแล้ว โอเค นี่ stage clear นะครับ3ดาว เรียบร้อยเมื่อกี้มี item เด็กด้วยนะแต่ผมไม่ได้ไปเอามานะครับ อันนี้คือ stage ที่16เลเวลที่16แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็ขอรถจอห์นวิกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆหูยมีฮอด้วย มีฮอด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นเลเวลใหม่แล้วนะครับเพื่อนๆ เลเวลนี้ผมยังไม่เคยเล่นนะ กระโดดสูงมากอ่ะ ได้อะไร อ๋อ นาฬิกานะครับ หยุดเวลา นาฬิกาหยุดเวลานะเพื่อนๆ โอ้โห แล้วดูช่องมันนี่แบบ หมุนติ้วเลย เกือบ ฮอนะครับ ประมาทไม่ได้นะบอกไว้ เพราะว่าฮอนี้มันบินเร็วนะครับเพื่อนๆ แต่มันบินได้ต่ำนะครับ มันไม่ได้บินได้สูงแบบ สูงมากอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ เกมมันก็ดีนะครับ ที่มันกำหนดจำกัดเอาไว้ไม่ให้ฮอบินสูงเกินนะครับ เราสามารถยิงระเบิดใส่มันได้นะ อันนี้คือจุดเส้นชัยนะครับ อันนี้เข้าแลบที่2แล้ว อุ้ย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  ทันไหมทันไหม ผมเลี้ยวผิดเมื่อกี้เกือบไปเลย ก็ยังนำอยู่หน่อยนึงนะครับ ฮึบ ไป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 เร็วเร็วด่วนด่วนด่วน ต้องเลี้ยวดีๆเลยนะครับ นี่เข้าช่องนี้นะครับเพื่อนๆ โอ้โห เกือบไปแล้ว ต้องชะลอนิดนึงนะครับ ไม่งั้น อ้าว อันนี้งัวนะครับ งัวกระทิง แต่งัวกระทิงมันวิ่งช้านะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมแปลงร่างให้เพื่อนๆดูก็ได้ เนี่ยครับ งัวกระทิง ประมาณนี้เลย เนี่ยครับ เราแปลงเป็นงัวกระทิง คือตอนนี้ใครมาใกล้เรานี่เราบั๊มมันทีเดียวนะ มันกระเด็นเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่างัวกระทิงนี้มี เขาเรียกว่า อุ๊ย เกือบ มีประสิทธิภาพในการบั๊มนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือว่าศัตรูนี้จะกระเด้งเลยล่ะ ถ้ามาชนกับเราอะ นานอยู่นะเนี่ย แปลงเป็นงัวกระทิงเนี่ย แต่ผมชอบม้ามากกว่านะ อุ้ย ตกใจ อันนี้คือล่างแล้วนะครับ แต่ผมชอบม้ามากกว่า ม้าวิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วกว่า <laughs> รถจอห์นวิกอีก วิ่งเร็วเลยแหละ แล้วมันควบคุมง่ายด้วยนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ลื่นไม่อะไรเลยนะครับ เวลาแปลงร่างเป็นม้า ใกล้เส้นชัยแล้วข้างหน้านะครับ เส้นชัย โอเค ถึงแล้วนะครับ ไอ้โห เลี้ยวผิด โห เลี้ยวผิดนะครับ นี่แลบที่3นะครับ รอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ โอเค อย่าประมาทนะครับ ผมบอกไว้ แต่พอดีผมนำคนอื่นไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลย พลาดไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ก็ยังทันอยู่นะครับ นี่มันเลี้ยวแบบ มันเข้าโค้งดีนะครับ มันไม่หลุดโค้งอ่ะเพื่อนๆ รถถ้าแบบว่าบอกไว้เลยว่ารถที่แบบว่าไม่ได้แรงหรือว่าราคาไม่แพงหรืออะไรอย่างเงี้ยหลุดโค้งนะครับ มันลื่น มันสะบัดอะไรอย่างเงี้ยครับ อุ๊ยอะไรอ่ะ เอ้า <laughs> เอ๊ะ ผมได้ที่1ได้ยังไงเนี่ย ดูดิครับ ผมใช้เวลามากกว่าคนอื่นเนี่ย2นาที57เอ๊ะ ผมก็ว่าผมครบ3 lap แล้วนี่ ทำไมมันยังไม่ให้ผมชนะอีก งงมากเลยเพื่อนๆ โอเคนะครับ แต่ก็ stage clear นะครับ ก็คือชนะได้ที่1นะครับ ได้3ดาว อันนี้ lap สุดท้ายแล้วนะครับ lap ที่6เลเวลที่6แล้ว โอเค จบแล้วนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆด้วย สนุกมากนะครับ สำหรับเกม Toy Rider นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวเกมทำออกมาได้ดีมากเลย นี่ดูเผินๆนี้ดูเหมือนเกมกลาวนะครับ กลาวที่เล่นกันแบบเป็นทีมกับเพื่อนๆนะครับ ที่ว่าเป็นเด็กจิ๋วผจญภัยอ่ะที่ผมทำคลิปเพื่อนๆเข้าไปดูได้นะครับ ใน YouTube ผมนี่แหละครับ สนุกมากเกมนี้ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนสนิทหรือว่ามีน้องหรือว่ามีหลานหรือมีลูกนะครับ ผมบอกไว้ว่าเล่นเป็นกลุ่มกันนะครับ เล่นทีมกันแบบ3คน4คนเนี่ยช่วยกันสร้างบ้าน ช่วยกันล่าสัตว์เนี่ยครับช่วยกันทำ quest เนี่ยสนุกมากนะครับ เกมนี้มันดีตรงที่ว่ารถมีหลายแบบนะครับ แล้วก็ความสามารถของรถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ มันเลยทำให้เวลาเราเข้าการแข่งใหม่นะครับ ถึงจะเป็นเลเวลเดิมฉากเดิม แต่ว่าเราแข่งกับรถหลายๆแบบครับ มันจะทำให้รู้สึกมันแตกต่างกันนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน มันทำให้ไม่น่าเบื่อนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Toy Rider ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครบทั้งหมดแล้วนะครับ 16 เลเวลนะครับเพื่อนๆ แต่เลเวลที่ว่าเป็นพวกเก็บของเล็กๆน้อยๆเก็บ gem หรือว่าเก็บเหรียญเนี่ยครับ ก็คือไม่มีอะไรมากมายนะครับ แค่เข้าไปแข่งแล้วก็ได้แต้มพวกนี้เพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลย อันนี้คือหลักๆมี 16 เลเวลนะครับ ก็คือจบแล้วนะครับ มีทั้งหมด 4 คลิปนะครับ คลิปละ 4 เลเวล ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ ChMaMoCh Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกมน่ารักนี้นะครับ Toy Rider นะครับ และยังไงอย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการดูวันนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ